สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง
ครับ สวัสดีบ่าวดำครับ
ค่ะ หัวค่ำแล้วเนาะ สาวเฉิ่มสิเก็บผักนี่ค่ะ มันสิแก่ก่อน เริ่มเห็นบ่ เริ่มออกละ แล้วเฉิมสิเก็บไปคั้นส้มเด้อค่ะ ป่งอีกแล้วเนี่ยเนาะเธอเนาะ ผักกาดฮิ่นเด้อพี่น้อง คั้นส้มแซ่บที่สุดเลยเนี่ย พาพี่น้องมาเบิ่งได้เนี่ยเธอปุ่นนะ เอาเลย เดี๋ยวค่อยไปอันนั้นเอา มันป่งดีอยู่ค่ะ ตอนี้เนี่ย ตอที่ว่าเขามาเก็บตอนนั้นน่ะ เห็นไหม ตอที่เขามาเก็บ จะมาท้ายพี่ งามอยู่ค่ะ จังเสียเห็นปะ ฮิ่นดีๆ นี่ หยาบๆ นี่ไปเนี่ย ไปคั้นบ่พี่น้อง ปานส้มผักเสี้ยนเนาะเธอเนาะ อีหลี เหมือนไม่ได้กินส้มผักกาดฮิ่นเลย เหมือนกินผักส้มผักเสี้ยนน่ะ เสียดายตัว เลยพาพี่น้องมาเก็บนี่ มันก็พุ่นน่ะ ก็ไม่หน่อยๆ ดิ สวนหนึ่งพุ่นน่ะ
กระต่าเขาอยู่ไส คือบอกกระต่ามาใส่เอา
เออ เดี๋ยวใส่กระต่าอันทานนี่กัน มันสิเหนียวๆ แน่ เวลาเขาไปคั้นส้มมันสิแซ่บคือจังอันอีหยังก็ ซื้อส้มผักเสี้ยนเลย นี่ล่ะ ที่สวนแนวดำปลูกผักอันนี้ปีนี้นะ บ้านมันเกิดง่ายนะน่ะเธอน่ะ
แม่น บ่มีตาย
บ่มีตาย มันเกิดง่ายอะไรอีกอย่างบัดนี้ ถ้าเสริมรู้จักวิธีคั้นส้มบัดเนี่ย มันละแซ่บ อันนี้แม่นบ่เนี่ย
แม่น
นี่เนาะ อันนี้ก็เอาเด้อค่ะ เพราะว่าเขาไปรีเอาใบเพิ่นไปคั้นนะ ปั้นข้าวเรียบร้อยละ ได้ 36 สอบค่ะ ทั้งข้าวเจ้าทั้งข้าวเหนียวแม่นบ่เธอ
แม่นเด้อ
ทั้งข้าวเจ้าทั้งข้าวเหนียว สูตรนี่ สูตรแซ่บเด้ คั้นส้มนี่ สูตรแม่นิดสอน แม่นิดลาวสอน แต่ก่อนนี่ ไอ้จะคั้นส้มเป็นเนาะ อันสูตรส้มผักอันเนี้ย มันแซ่บ หมดมื้อหมดเว็นพี่น้องจนค่ำแต่ละมื้อ มาเด้อ มื้อนี้มากินลาบเป็ดเด้อพี่น้อง มากินลาบเป็ดอัน ปั้นข้าวใหม่ ปั้นข้าวแล้วก็มากินลาบเป็ด น้ำนี่พ่อครูเรามาสีดอยู่เรื่อย เพราะว่าเรามาหดหญ้า มันก็เลยเกิดดี ก็เลยเกิดดี เกิดตลอด ใบมันก็เล็มคั้นส้ม นี่สวยพี่น้องเบิ่งจากเทื่อเพราะว่าแซ่บแซ่บ แต่ว่าลดบักเขือลงหน่อยนึงเด้อ เฮาละโพดบักเขือโพด ว่าใส่บักเขือหลายๆ สิกินบักเขือ บ่แม่นบัดนี้ ใส่ละหืน ใส่ละกะหืน จังว่าอีหยังล่ะเนาะ ใส่มันพอดีเพิ่นถึงบอก ใส่หยังก็ใส่ให้พอดี อันนี้ โอ้ ต้นนี้ต้นใหญ่ขึ้น นี่แข็งๆสิไปคั่นนะเนี่ยอ่อนดีนี่นี่
เป็นสวนอยู่เนาะ
โอ้ต้นนี้คืองามแต่เถอะ
ต้นไหน
ยาก
เอาใส่ก่อน เป็น
เงานี่คือสวยแท้ มากหลาย เก็บผักเก็บหญ้านี่ เดี๋ยวก็ไปรีเอาอยู่บ้าน บ่มไปมือหนึงก็บ่เป็นหยังค่ะแล้วค่อยมาคั่นนะ แต่ว่าทางที่ดีก็คั่นเลย อาดแล้วพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวเนาะค่ำแล้วเนี่ย5 โมงหนึ่งนี่เนี่ยพี่น้อง5 โมงหนึ่ง ค่ำแล้ว มาเบิ่งในสวนนี่ดูหลายบ่ แล้วจะพาไปเอาสนนั่นเห็นอยู่ มันแก้หมดละ ได้เป็นบางต้น ไปเบิ่งต้นหางมันปะ อยู่พุ่นน่ะมีอยู่หม่องเขาเก็บน่ะ เดี๋ยวนี้ก็หลาย ต้นงามๆพุ่นน่ะมุกดี ออกไปเมิดเนาะ ต่อเก่าดินี่ ต่อเก่าตะกี้ ตอนที่เขามาเก็บ เวลามันก็เลี้ยวจูนเนี่ย อึดหนึ่งอึดหนึ่ง ค่ำ มีแต่ผักเด้อค่ะ ตอนเพิ่นว่าดินใหม่ๆเนี่ยเพิ่นว่านสวน ว่านไปโหลดผักอันนี้ เกิดไปหมด
ตัวนี้ยาวพี่ พี่เถอะ
นี่มาเห็นไหม
อยู่ในป่า
โอ้มากเนี่ย
เริ่มจะคำนะพี่น้อง
โอ้พุ่นน่ะเนาะ ผักกาดหินหรือผักกาดสอยนะพี่น้อง คั้นส้มแซ่บเด้อ สูตรก็ง่ายๆว่ามีหยัง สูตรง่ายๆจังว่าอยากบ้านได้จังได ได้ต้นใหญ่ๆงามๆอวบๆนะ ค่อยคั้นส้มหยวกแซ่บดี โอ้ตอนเขาไปคั้นนะ ปานวาซาบิ ขึ้นดังหินหิน
พอคั้นแล้วละแซ่บเลยติ
เพราะคั้นแล้วว่าซั่นมื้อนั้นว่า โอ้ผู้ใดกระตบมือให้เสื่อม มือมันเป็นส้ม ดีก็ถิ่มไว้ตัวนี่ใส่อาหารอีกตั้งมือหนึง อาหารอีกตั้งคาบหนึง เนื้อลีดีๆ แล้วก็สิคั่นส้ม แต่ว่าต้นนี้ยัง
นี่
โอ้ บุญน่ะ น้อง มื้อนั้นเพิ่นบอกอยู่ว่าไปเก็บเอา เพิ่นหว่านไว้ เพิ่นถิ่ม เพิ่นถิ่มเนาะ มื้อละไป ทำละ ต้นนี้ได้ใช้การได้ปะ
บ่ แก่ละ
แก่แล้วเนาะ มาเบิ่งพุ่นน่ะพี่น้อง ได้ตั้งหลาย นี่เอาอยู่ พุ่นน่ะ ก็ไม่ได้น้อยๆ โอ้ พี่น้อง เอา ไม่เห็นหู พุ่นน่ะ ดู มันผักค่ะ พุ่นน่ะ เล็มเอาเล็มมา เล็มไปเล็มมา บ่แม่นได้หน่อยๆ เนาะ ได้ตั้งหลาย นึกว่าสิได้คั่นหน่อยๆ เด้เนี่ยค่ะ
เต็มครับ
ไป กลับมา ฮอดบ้านแล้วบัดนี้พี่น้อง เฮากลับมาล้างก่อนนะค่ะ มาล้างเพราะว่าเฮาจะเลือกออกค่ะเนี่ย ตั้งแต่เหอทายพี่น้องเบิ่งเนี่ย ตั้งแต่ค่ะนั่นล่ะ เฮาก็เลยมาเลือกออกเนาะค่ะ อันจังซี่คั่นส้มได้เด้อค่ะ กินได้ เนี่ยมันจะบ่แข็งหลาย เฮาก็คั่นเอา ก้างมันเฮาบ่ต้องเอาก็ได้ เพราะว่าอีหยังก็ มันสิแข็งโพดเนาะ มันบ่หยวกหั้นนะพี่น้อง เอาแต่อันนี้เนี่ย แซ่บๆ เนี่ยอ่อนจังซี่ คั่นได้หมดเลยเนี่ยค่ะ ใบแก่ๆ ก็คั่น ใบแก่แน่ก็คั่นได้อยู่ เบิ่ง ต้องล้างดีๆ ก่อน เห็นว่ามันเหนียว แต่ว่าบัดยามคั่นมาแล้วมันแซ่บ มันสิคือแบบ มันสิคือส้มผักอัน อีหยังก็ ส้มผักเสี้ยนคือเสริมมานั่นล่ะค่ะ เฮาก็เลือกจังซี่เนาะค่ะ นี่ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะเสริมสีเลือกคัดออกก่อนเด้อค่ะเนี่ย เดี๋ยวค่อยไปเบิ่งบัดคั่นเนาะค่ะ ล้างจักสองน้ำเด้อค่ะ ให้มันสะอาดสะอาดเนี่ยพี่น้อง เลือกเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ พี่น้อง เฮาก็เด็ดเรียบร้อยเนาะ จะเสริมสิล้างอีกน้ำหนึ่งก่อน บ่มีหยังดอก แต่ว่า
โอ้ ได้ยินเลยเหรอ ตอนนี้ยินแล้ว
อันนี้จับแหงได้เด้อค่ะ เพราะว่ามันบ่หยวก บ่อวบ บ่อัน คันอวบๆ นี่บ่ได้ล้างแหงตัวนี้ดอก อันนั้นมันสิหักหมด อันนี้บ่
สูตรแม่นิดบ่เนี่ย
สูตรแม่นิดเด้อค่ะ คั่นยามใดก็ต้องบอกว่าสูตรแม่นิด เพราะว่า
แม่นิด
แม่นิดสอน อุ๊ย แม่นิดสอนค่ะ อ้าว ได้ละ บัดนี้สาวออกจากน้ำเลย สะเด็ดก่อน นี่ให้สะเด็ดน้ำนะคะ สะเด็ดน้ำก่อน คือว่าพี่น้องจะเอาไปใส่ตะกร้าไว้ก่อนค่ะ ให้มันสะเด็ดน้ำเนาะ นุ่มๆ ไปเนี่ยให้น้องไปคั่นเลย
นี่
ล้างเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนี่ยค่ะ ผักกะสะเด็ดน้ำเรียบร้อยแล้ว เอากะสิคั่นส้มเลยเด้อค่ะบ่มีหยังหลาย
สูตร สูตรนี้ใส่
เกลือค่ะ เกลือกะน่วมไปเรื่อยๆเด้อพี่น้อง เอากะ
มันไม่ใส่เท่าเดียวบ่เถอะ
เออ ซีมเบิ่งก็ได้ แต่เจ้าเฮาจะคั่นเค็มเพราะมันสินานเป็นนะคะ คั่นน่วมเกลือไปก่อนบึดนึง
เอานะครับ
อันนี้
มันกรอบดี
อันนี้ดิบจังซี่ก็ได้เด้อ เพราะว่ามันบ่แบบอิหยังก็เขาเอิ้นนะ มันบ่เหนียว เออ มันบ่หยวกหั้นนะ มันเหนียว เฮ็ดจังได๋ก็ได้ มันบ่ขาดดอกค่ะ
ขึ้นแล้วพี่น้อง
แต่ว่าคันผักกรอบๆ
กินนะครับ
วาซาบิยังแพ้นะนี่
นี่แหละฉันว่าเอาไปเฮ็ดวาซาบิ
คันกรอบๆนะ เฮาน่วมเอาก๋วยเตี๋ยวก็ได้ จังซี้น่วมเอาแบบนี้ค่ะ บึดเดียวก็ได้ละ
นี่
กิน
กินขึ้นแล้วครับ เป็นไงเฮ้ย
เอาใส่อีกหน่อยนึง ดับนี่เลย ดับความหิน
ล
องเบิ่งเด้อพี่น้อง ลองผักกาดหินผักกาดสอยนะค่ะ คันแบบว่าอยากลองเฮ็ดเนาะ พี่น้องไปซื้อผักอยู่ในตลาดน่ะ มาลองเฮ็ดเบิ่งก่อน บึดเดียวมันก็แน่นละ เอาซีมอันนี้ซีมได้เด้อค่ะนี่ ซีมน้ำเอา
มาพี่น้อง
ใส่น้ำตาลหน่อยนึง ดับหินค่ะ
อันนี้ชูรสเด้อ ชูรสครับ
<laughs> เฮ็ดอีหยังก็ขาดบ่ได้เนาะ คนมักเนาะ มาบอกอยู่ น้ำตาลเด้อค่ะ ใส่หลาย ไอ้บ่ต้องใส่หลายเด้อพี่น้อง ใส่แบบพอตัดซื่อๆ ตัดบ่ให้มันหินหลาย ได้ละเข้าปะเนี่ยค่ะ เข้าจักก้อนหนึ่งหน่อยๆ นี่ส่ำนี่พอ
เจ้าพี่น้องซื้อจะบอกใคร
อืม
เบี้ยค่าพี่ละ
นี่
โอ้ยบ่ได้บ่ เข้าใจ
เด้ เป็นส้มแล้วดินี่พี่น้อง
เป็นส้มขามือแล้วบ่เนี่ย
เป็นส้มละ แค่ว่ากินบ่ได้เด้อค่ะ หินหลาย
สองมือได้บ่เธอ
ขึ้นตาหินหิน อุ้ย
เจ้ากับเบี้ยยังบ่ลง
ปึ๊บ เรียบร้อยแล้วค่ะ แน่ เป็นส้มผักแล้วเนาะ ใส่บักเขือ เอาใส่บักเขือ <laughs> ใส่บักเขือ ใส่บักเขือค่ะ
เขือมันบักเขือ
บ่ใส่หลายดอก หลาบละ พอ ว่าสิกินแต่บักเขือ ยังเบิ่งนั่น หืนโพด กินบักเขือมาแรงโพด ใส่พอดีพองาม ใส่พอดีพองาม เอาหน่อยนึง บักเขือปลอดสารพิษของแม่ป้า ของป้านะคะ แต่ถุงกันฮ้อนมาใส่แล้วเป็นพี่น้อง เรียบร้อยแล้วค่ะ บัดเป็นส้มมาบ่บัดเนี่ย อัน
แซ่บปานหยัง
แซ่บปานหยัง มันป่น เอ๊ะ กินกับป่น มา
ดีครับ
บัดนี้พี่น้อง ปึ๊บ เฮาก็ใส่เป็นถุงไว้เนาะค่ะ
สวัสดีครับ
ลืมเอาจองมา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ หนึ่งถุงละ จานของเขาเลยล่ะ
จ้า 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 จ้า
ปึ๊บ เขาก็ใส่เป็นถุงไว้ ก็ได้กินหลายถุง
สาธุ สิบอกว่าได้บอก สาธุ
ถ
อนเงินไป ไปอยู่
มัดเลยเด้อค่ะ เป็นส้มละ ส่ำนี้ล่ะ เฮ็ดกินเองเนาะพี่น้องเนาะ ฝีมือสาวเฉิ่ม
เป็นไงครับ
ฝีมือสาวเฉิ่ม แต่ว่าคั้นยามใดก็บ่ผิดหวังเด้
แซ่บตลอด
เพราะว่ามันซีมได้เด้อค่ะ คั้นส้มพวกนี้บ่ได้ย้านดอก
ได้ถุงละสองแล้วครับ
มันก็เตียด อันเอียงก็เตียด เตียด เตียด เตียดลิ้นเฮาก็พอดี ได้จักสามถุง เออ ได้จักสี่ถุงบ่ ได้อีกถุงหนึ่งบ่เนี่ย เอา
นี่ถุง
เนาะ ให้มันเต็มซะพี่น้อง
เป็นเด็กหน่อยนะ หว่านแห
แล้ว
เฮ็ดไป หื้อไปพร้อมแซ่บ
แนวมักเนาะ จังว่าเห็นผักอันอื่นนะ เห็นผักอันเนี้ยที่ว่าคั้นส้มได้มันหาว หาวฝีมือ เขาเอิ้นน่ะ
เธอบ่ลองทดสอบเบิ่งผักบุ้งนะ
บ่ บ่มัก คือกินแล้วบ่มักไง ก็บ่อยากเฮ็ดส้มผักบุ้งอะ
ได้เป็นเฮ็ดส้มได้แล้ว
อันที่กินมักก็จะเฮ็ดส้มผักกุ่มจ้ะ แต่มักเฮ็ดส้มผักกาดหิน อยากลองเฮ็ดอีกคือส้มผักหอมเด้อเนี่ย ยังบ่ได้ลองจักเทื่อ จะต้องไปขอสูตรนำแม่ใหญ่ แม่ใหญ่ลาวเฮ็ดแซ่บส้มผักหอม แม่ใหญ่อยู่บ้านสาวเฉิ่มเด้อค่ะ แม่ใหญ่หมานลาวเฮ็ดแซ่บ ลาวสิเฮ็ดแบบ
ส้มหอมบ่
ส้มหอมน่ะ ส้มต้นหอมเนี่ย
สุดท้ายเขือ นี่เรียบร้อยครับ ได้ถุงเถอะ ได้สี่ถุง
ถุง
เรียนสูง เรียนสูง หัวหมอ หัวหมอ หมอ
พี่น้อง
เสร็จเรียบร้อยค่ะ
ได้จักถุงเถอะ สี่ถุง
แต่ว่าก็บ่ท่อกันดอก ถุงนี่ ถุงใหญ่ถุงน้อย แต่ว่าถุงก็ท่อกันอยู่ ไส้อะบ่ท่อกัน เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เบิ่งส้มผักสาวเฉิ่มค่ะ มื้อนี้ก็นี่เด้อค่ะ เป็นเมนูแซ่บๆ จากริมโขง
เนาะ ริมสา
ริมหนองเนาะค่ะ ริมหนอง ริมหนองเพิ่นหว่านไว้แบบ หว่านไปแบบธรรมชาติเลย บ่ได้ดูแล บ่ได้ใส่ปุ๋ย บ่ได้หยังเนาะค่ะ มีแต่พอปู่ลาวคอยหดหนองหดน้ำ มันก็ออกมาเป็นเมนูแซ่บๆ เนาะค่ะ ถ้าไปซื้อเพิ่นกินนี่ คิดว่าอยู่ที่ประมาณ 60 บาทเด้อค่ะเนี่ย 10 บาทอยู่บ้านเนี่ยมันได้หน่อยกว่านี้ละซุมื้อนี้เนาะค่ะ แม่นครับ นี่คิดว่าประมาณ 60 บาท อันนี้เฮาก็ได้กินฝีมือเฮาเอง รู้สึกว่าปลอดภัยแล้วก็แซ่บเองเนาะค่ะ
รู้ที่มาที่ไปพร้อม
บาดเป็นส้มแล้วนี่ โอ้ย จังซี่เลย รู้เลยเนี่ย คันๆ ละ เฮาซีมเตียดลิ้นแบบได้ดีก็คือ ความเผ็ดความหินของเพิ่นไหม มาเสริมให้มันแบบมีรสชาติ มีแบบเอกลักษณ์ขึ้นอีกค่ะ กลายเป็นส้มผักที่มักเลยเนี่ย ส้มผักกาดหิน หรือผักกาดสอยเนาะค่ะ พี่น้องเฮ็ดได้คือกันเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวเฉิ่มแล้วก็ในหูดำนำเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สาวเฉิ่มฮักพี่น้องเด้อค่ะ